เอาอี
โอ้พระเบ็ดเขาจะเอามาเลยกู
เอาอีมึงอี
ว้ามึงเอี่ยงเลย
อีเข้าไปมึงเอา
พอละ เออพอลง
คะแนนอัดกับอัดดึกกู
พักแล้วเว้ย
เฮ้ยสงสัยตัวอย่างใหญ่เลยเว้ย เมื่อยแล้วล่ะเริ่มเมื่อยแล้วกูเบิ่งแล้ว
เดี๋ยวได้มาปะปะน้อย
เฮ้ยขัดดิตายกูเลยครับ มันบ่เป็นอย่างพันกับพันย่ามันดอก
เอาตรงๆโยตรงตรง
พันกับย่ามันดอกกันเองดอกหมดเอ้ย
เฮ้ยมันก็จะสู้อะไรวะ
ท็อปท็อปคาดท็อป เฮ้ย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 ขาดเฮ้ยขาดขาด สู้เออสู้
เล่นมานี่ เดี๋ยวไปคือเอามันมาอะไรวะ
โอ้เฮ้ยกูสิบขาดจะบ่ท็อป
ไปอีก ไปอีก
โยนเว้นสักก้อนมันนี่โยนไปเลยเออโยนเว้นโยนเว้นโยนเว้นจะติงมัน โยนเว้นเออโยนเว้น โยนเว้นเออฮะ
โอเค
โยนเว้นมานี่โยนเว้น โยนขึ้นสูงมันก้อนเลยเออ
อะไรละ
โยนเว้น
หนึ่งเมตร เออ ไป เยี่ยมน้องเยี่ยม
เยี่ยมน้องเยี่ยม
จับเม็ด
ฟาดไปที่สามนาทีแล้วมึงยังขึ้นอยู่นี่ <laughs> กูละลุ้นนี่
เป็นไรเสียงอะไรกิน
แน่นอนทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โยโยโย กำเว้นพร้อม
ถูกน้องถูก เยี่ยม ป่าน้อยๆในเกตคือแหงอยู่ได้
โอ้ยมันมาหน่อยแล้วกูบอกว่าต้องก็ห้าโลแล้วไหมนี่
ถูกน้องถูก เอาจะมันยู่ เอามาค้างเรื่องเขาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มัน
ไปแล้วผม มันก็เมื่อยเดี๋ยวมันก็เมื่อย
โอ้
ฮะฟาดอย่างวะ
สบาย
บอกคือใหญ่เถอะวะ
อุ้ยวะ ตกใจหมดเลย
เอามึงรีบ
โยนเว้นโยนเว้นเออโยนเว้นให้มันขึ้นมาทางเทิงโยนเว้น พี่ว้าอยู่นี่โอ้ปลาเล็กเลยเว้ยยังใหญ่เลยเว้ย
เอาจับเอาที่หลัง
เอาอะไรไม่นี่
เดี๋ยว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  อย่าติ่งเลยอย่าติ่งเลย บ่ไหลได้เถอะไม่บ่ถึงโอ้ย อยากถ่ายก็อยากถ่าย เอ้ยพนักงานถ่ายก็ถ่ายเออเฮ้ยมันแน่นอนกันเลยทีเดียว
ในการกูวักไกหลี มึงจะให้หมุนมึงก็หมุนลงไป
เอาโอเคแบบนี้
หมดยัง